เรื่องของการเดินหน้าผลักดันเรื่องของภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกภาคส่วนนะคะร่วมกันผลักดันและเดินหน้าค่ะโดยทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้จัดพิธีอนุญาตใช้สิทธิ์ผลงานทรัพย์สินทางปัญญาสามผลงานเดินหน้าผลักดันงานวิจัยสู่ภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นประธานในพิธีอนุญาตใช้สิทธิ์ผลงานทรัพย์สินทางปัญญาของมหาวิทยาลัยจำนวน สาม ผลงาน เพื่อผลักดันงานวิจัยและสิ่งประดิษฐ์สู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ ภายใต้การดูแลของศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญาอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สำหรับผลงานที่ได้รับอนุญาตใช้สิทธิ์นะคะได้แก่สูตรผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจากดอกไม้ องค์ประกอบอนุภาคนาโนทองคำจากสารสกัดกล้วยน้ำว้าและอุปกรณ์หักหลอดแก้วยาค่ะซึ่งสะท้อนถึงศักยภาพงานวิจัยที่สามารถต่อยอดสู่ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมได้จริงค่ะ
ด้านอธิการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวว่า มหาวิทยาลัยมีนโยบายส่งเสริมการนำทรัพย์สินทางปัญญาไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมยกระดับความร่วมมือภาคเอกชน และเพิ่มโอกาสผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยออกสู่ตลาดอย่างเป็นรูปธรรม อันจะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน